สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Food by chaya วันนี้จะมาชวนทุกคนทำเมนูช็อกโกแลตหน้านิ่ม ไปเริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงในไข่แดงแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยน้ำตาล และเกลือค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ ใส่แป้งเค้กค่ะ ตามด้วยนมผง ผงโกโก้ และเบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนแป้งรวมกันค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันอย่าให้เหลือเม็ดแป้งค่ะ มาเริ่มตีไข่ขาวค่ะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบแล้วใส่ครีมออฟทาทาค่ะ ขั้นตอนนี้สามารถใช้น้ำมะนาวแทนครีมออฟทาทาได้นะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ โดยแบ่งใส่ 3 ครั้งนะคะ เราจะตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนนะคะ สังเกตว่าไข่ขาวจะมีลักษณะสีขาวนวลเงา และเป็นริบบอนนะคะ แบบนี้ยังไม่ได้นะคะ ตีต่ออีกหน่อยค่ะ ตั้งยอดแบบนี้โอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ 30 วิเพื่อไล่อากาศนะคะ นำไข่ขาวที่ได้ไปผสมกับแป้งและไข่แดงที่เราผสมทิ้งไว้นะคะ โดยแบ่งไข่ขาวออกเป็น 3 ครั้งค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะ เทใส่พิมพ์เค้กขนาด 3 ปอนด์ค่ะ ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะไล่อากาศก่อนนะคะ เราจะใช้ไฟประมาณ 160 องศา ใช้ไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลาในการอบประมาณ 25-30 นาทีค่ะ หลังจากนำออกมาจากเตาให้นำเค้กกระแทกกับพื้นโต๊ะเบาๆนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการทำหน้านิ่มค่ะ นำแป้งข้าวโพดมาผสมกับนมข้นจืด โดยคนให้เข้ากันอย่าให้เหลือเม็ดแป้งนะคะ มาเริ่มกวนกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปในน้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ ผงวุ้นค่ะ เราจะกวนด้วยไฟปานกลางนะคะ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนส่วนผ สมละลายเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเดือดให้เราเบาไฟลงนะคะ แล้วค่อยๆใส่นมข้นจืดที่เราผสมแป้งข้าวโพดไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เราคนตลอดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไหม้ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอส่วนผสมเริ่มข้นให้เราปิดไฟค่ะ จากนั้นใส่เนยและคนให้ละลายค่ะ หลังจากคนเนยจนละลายแล้วนะคะ ให้เรานำหม้อหน้านิ่มไปใส่ในภาชนะที่ใส่น้ำไว้นะคะ แล้วคนต่อจนหน้านิ่มเย็นลง วิธีนี้นะคะจะเป็นการทำให้หน้านิ่มของเราคายความร้อนออกมา แล้วก็จะทำให้หน้านิ่มของเราเนี่ยมีความเงาวิ้งแบบนี้เลยนะคะ พอเค้กของเราเย็นลงแล้วนะคะ แล้วหน้านิ่มก็เย็นลงแล้ว ต่อไปเราจะมาประกอบเค้กกันค่ะ เราจะทำการสไลด์เค้กออกเป็น3ชั้นนะคะ ใช้พลาสติกแข็งพันรอบเค้กค่ะ ใส่หน้านิ่มชั้นที่1กันเลยค่ะ หลังจากเทหน้านิ่มในแต่ละชั้น เราจะนำไปพักในตู้เย็นประมาณ 5 นาทีให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ประกอบเค้กชั้นที่2เลยค่ะ สังเกตนะคะ เนื้อเค้กของเราจะไม่หักเลยนะคะ มีความนุ่มมากๆ ประกอบเค้กชั้นที่3ค่ะ ชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราใส่หน้าครั้งสุดท้ายแล้ว เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ โดยเราจะแช่อย่างน้อยประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ให้เขาเซ็ตตัว สังเกตหน้านิ่มของเรานะคะ มีความเงาวิ้งมากๆเลยค่ะ สำหรับหน้านิ่มที่เหลือก็นำไปใส่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาปาดข้างๆกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปาดข้างๆกันค่ะ ปาดให้รอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดเค้กกันค่ะ เทคนิคในการตัดเค้กนะคะ ก่อนที่เราจะตัดเค้กให้นำมีดไปจุ่มในน้ำร้อน แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดก่อนทุกครั้งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มละมุนมากเลยค่ะ ในส่วนของหน้านิ่มก็ไม่ขมมากด้วย แล้วก็ไม่ค่อยหวานมากนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ